อยู่ตรงไหนเนาะ ก่อนถึงหอพักอ่าร้านอยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ในซอยประภาพงศ์ครับ
อ่าขี่เลี้ยว
ตรงเข้ามาเลยครับ
ตรงเข้าไปไม่ต้องเลี้ยวไปทางหอพักใช่ไหมครับ ครับก็สวัสดีนะครับมาพบกับช่อง style fadd นะครับวันนี้นะครับผมก็มาวิ่ง LINE MAN นะครับตอนนี้เวลา สิบโมงสี่สิบนะครับเราก็ได้ออเดอร์ตัวแรกแล้วนะครับ อ่าเป็นร้านเนสเล่กะเพราถาดนะครับ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
ก็อยู่โป่งไผ่นะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปรับออเดอร์นี้กันนะครับ ออเดอร์นี้เราได้ยี่สิบห้าบาทนะครับ น่าจะไปส่งแถวท่าตูมนะครับออเดอร์นี้ โอเคครับเราก็จบออเดอร์ตัวแรกไปแล้วนะครับก็ อ่าเดี๋ยวเรามารออเดอร์ตัวที่สองนะเดี๋ยววันนี้ผมจะลองปล่อยไหลดีกว่า อันนี้ผมอยู่หน้าหมู่บ้านเนาะ เดี๋ยวผมมาจอดแถวนี้ดีกว่า อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามารอออเดอร์แถวนี้กัน ดูดิว่ามันจะมี ออเดอร์ไหมนะ ตอนนี้เวลาสิบโมงห้าสิบสามนะครับ ผมก็จอดอยู่หน้าหมู่บ้านที่ผมส่งเมื่อกี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีออเดอร์ไหม ผมก็ไม่วิ่งแล้วนะ LINE MAN ผมรองานประมาณห้าสิบนาทีไม่มีงานสักตัวกลับมาวิ่ง panda นะ โอเคครับออเดอร์นี้เรามาส่งที่ พานหินรีเจนนะคะ ก็ได้ทิปมาสิบห้าบาทนะคะออเดอร์นี้ค่ะ ไปส่งให้ลูกค้ากันดีกว่าแต่ลูกค้าโน้ตห้องมาด้วยนะคะแต่ เราจะไม่ขึ้นไปนะเราจะส่งไปแค่ที่ล็อบบี้นะ
อีกสองร้อยเมตร
โอเคครับเราก็ไปรับออเดอร์เชสเตอร์มาแล้วนะเนี่ย ก็เดี๋ยวเราเดินเอาไปเก็บไว้ที่รถนะ แล้วก็เดี๋ยวไปส่ง ที่เดียวกันเลยหมู่บ้านเอื้ออาทรนะสองออเดอร์เลย โชคดีไปโอเคครับ ครับอ่าโทรจาก foodpanda นะครับ
ค่ะ
อ่าลูกค้าส่งที่ไหนครับ
ไอ้บ้านเนี่ยค่ะ
ตรงไหนครับบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ ครับตอนนี้ก็เวลาบ่าย บ่ายโมงสี่สิบสี่นะครับ ก็ได้มาเก้าตัวนะครับ ก็ตอนนี้ไม่มีออเดอร์นะส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะออเดอร์ซ้อนเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวรอออเดอร์ต่อไปนะครับว่าจะ ได้ตอนไหนนะ โอเคครับโอเคครับตอนนี้เราได้ร้าน ลาบตะเช่นะครับออเดอร์ที่สิบนะครับ ก็ออเดอร์นี้ได้ยี่สิบสามบาทก็น่าจะไปส่งไกลอยู่นะโอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางไปรับออเดอร์นี้กันนะครับ โอเคครับเราก็ได้ออเดอร์ต่อไปแล้วนะ เป็นร้าน Eat Up Up นะครับ ก็อยู่ในหมู่บ้านสุขุมวิทห้านะไปส่งบ้านเอื้ออาทรนะ ออเดอร์นี้เราได้ยี่สิบบาทนะครับ โอ้ซอยบ้านเราเลย ครับตอนนี้เราก็ได้ ออเดอร์ร้านมั่งมีตำแซ่บแสบดากนะ ก็ใกล้จะหมดกะแล้วนะครับตอนนี้บ่ายสองยี่สิบสี่นาทีแล้วเราหมดตอนสี่สิบห้านะอาจจะ ถ้าถ้าออเดอร์นี้ได้เราก็อาจจะเป็นออเดอร์สุดท้ายของกะนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางไปรับออเดอร์นี้กันออเดอร์นี้มันส่งไม่ไกลนะ อ่าได้ค่าเราสิบเก้าบาทนะครับ ครับขอบคุณครับ ครับเราก็ได้ออเดอร์นี้มาแล้วนะ ไปส่งที่หอ เค เอ็น นะ ร้านมั่งมีไหมครับ ใช่ครับขอบคุณครับ เราก็ได้อีกออเดอร์หนึ่งนะ เป็นร้าน Little Cafe นะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
ก็ไปส่งที่บริษัทพิชาดะ ได้สิบเก้าบาทนะออเดอร์นี้ นี่ก็น่าจะหมดกะแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้สามสิบแปดนาทีแล้วนะบ่ายสองสามสิบแปดละ หมดตอนสี่สิบห้านะครับโอเคครับ โอเคครับก็จบกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ผมก็ กะก็จบแล้วนะ ผมก็มาแวะเติมน้ำมันก่อนก่อนที่จะเข้าบ้านนะ เพราะว่าเดี๋ยวมีกะหนึ่งนะตอนห้าโมงเย็น ก็เดี๋ยวเรามาดูรอบห้าโมงเย็นอีกทีนึงนะ
A few moments later.
ครับตอนนี้ก็รับออเดอร์ที่สิบสี่นะต่อจาก ช่วงกะแรกมานะครับเป็นออเดอร์ที่สิบสี่นะเป็นตัวแรกของกะที่สองนะครับก็รับออกมาเรียบร้อยแล้วนะเป็นพับสปีดครัวคุณต่อยนะครับ ก็ออเดอร์นี้นะเราได้สิบเก้าบาทนะครับเป็นส่งที่หมู่บ้านกนกวันนะครับ ก็ เมื่อเช้าเราก็ ได้ยอดไปสองร้อยแปดสิบสองบาทนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกะเย็นนะเดี๋ยวเรามารวมยอดกันทีเดียวเลยนะคะโอเคครับ ครับขอบคุณครับ ก็ ตอนนี้เราก็ได้ออเดอร์ร้านส้มตำเจ๊ภูนะ ก็ไปรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้าที่หอพักบ้านนิยมนะ ตอนนี้เพื่อนๆเห็นท้องฟ้าหรือเปล่า น่าจะเห็นนะ สีสวยมาก ผมชอบถ่ายคลิปตอนกลางคืนมากกว่านะเพราะว่ามันมีแสงสีอะไรให้เห็นนะ มันก็เลยจะดูสวยดี นะ เนี่ยกลางคืนมันก็จะมีท้องสีท้องฟ้าเนี่ย สวยดีนะ บรรยากาศดี ช่วงเย็นนี้มาก็อากาศเริ่มเย็นๆแล้วนะคะ ภาคอีสานภาคตะวันออกนะก็เริ่มเย็นๆแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางไปส่งออเดอร์นี้ให้ลูกค้ากันนะครับ ครับเราก็ได้ออเดอร์ตัวต่อไปแล้วนะเป็นร้านลาบตาเช่นะครับ ก็อยู่ข้างหน้านะ แล้วก็ไปส่งที่ซอยท่าหินนะคะ ก่อนหน้านี้มันมีออเดอร์ร้านโคนิชะมานะ ตอนที่ผมยังไม่ถึงร้านเนี่ยออเดอร์มันก็ไม่เด้งนะพอขี่เลยเลี้ยว มันมันต้องมีแยกสี่แยกนะแล้วก็เลี้ยวมาเนี่ยพอผมเลี้ยวมาได้สักประมาณห้าร้อยเมตรออเดอร์ดัง แล้วมันกลับรถยากไงเพราะว่ามันเป็นไฟแดง จะยูเทิร์นกลับเนี่ยมันก็ยากแล้ว ก็เลยไม่รับไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับออเดอร์นี้กันนะครับ ครับเราจบออเดอร์เมื่อกี้แล้วนะครับก็ได้ออเดอร์ตัวต่อไปเลยนะคะเป็นร้านร้านดาวส้มตำยำแซ่บนะ ออเดอร์นี้เราได้สิบเก้าบาทนะ น่าจะส่งไม่ไกลแหละ โอเค เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปก็ถึงแล้วนะคะโอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางไปรับออเดอร์นี้กันนะครับ โอเคครับเราก็ได้ออเดอร์ต่อไปแล้วนะ เป็นร้านบ้านเชฟนะ โอเค
ครับ
ฮัลโหลครับโทรจาก foodpanda นะครับ
ครับ
อ่าร้านอยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ในซอยธรรมพงศ์ครับ
อ่าขี่เลี้ยว
ตรงเข้ามาเลยครับ
ตรงเข้าไปไม่ต้องเลี้ยวไปทางหอพักใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อก็คือตรงเลยผ่านหอพักไปนะ ตรงซอยผ่านหอพักไปใช่ไหมครับ
ตรงมาตอนนี้อยู่ไหนครับ
อยู่หน้าปากปากทางเลยครับปากทางถนนเลยครับ
ตรงเข้ามาเลยครับ
โอเค
เจอโทรศัพท์อยู่ครับ
ครับขอบคุณครับ